คนเล็ก
เออ
ทำไมไม่ตอบคนไทยอ่ะ พวกข้างหลังกำกลาง แหมก็คุยเรื่องแหมคนเล็ก
โหย
อะไร
โอ้ยอะไรเล่า
อะไร
อะไรจับไว้
จับจับนี่ก่อน
จับไว้
จับเชือก
เหลืออีก4คนโดดกลางสายฝน
มันโถย
เออ
โอ้โห
เอ้ย
เดิน
เดินไปกันเดินไปก่อนครับเดินไปก่อน
เดินไปไม่ต้องกลัวตกผมดึงไว้อยู่เดินไป
เดินไปเดินไป
เดินดิก้าวขาไปดิจะได้รู้ว่าก้าว
เดิน ก็เดินแล้วขามันไม่ไปอะครู
ดูสีหน้า
อีกขาขวาขาขวา
สีหน้ามุ่งมั่น
รายงาน
ดิฉัน นางสาววรังคณาอุเอดะ รหัส4066ค่ะ
อูเอดะ
เดี๋ยวนามสกุลอะไรนะ
อุเอดะ
อูเอดะญี่ปุ่นเนี่ย
ญี่ปุ่นเหรอ เราเป็นคนญี่ปุ่นนะครับ
แล้วบอกคนไทย
คนไทยค่ะ
ถ้าเราลูกครึ่งญี่ปุ่นจริงไหม ไม่มีปัญหาอะไรตอบ
ไม่ค่ะ
เอ้าแล้วทำไมนามสกุลเหมือนญี่ปุ่น
สมรส
อ๋อ
อ๋อ โอเคขอบคุณครับ พร้อม
ไม่พร้อม
พร้อมเถอะ
เฮ้ย
พร้อม
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยอะไรนะครับไม่ได้ว่า
เฮ้ยอะไร
เท้าขวาไปข้างหน้าโอเคครับโดดเองนะครับพร้อมแล้วโดดเอง
ลมเย็นๆครับ
พร้อม พร้อมเถอะ
ครูไม่ดันหนูใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ให้โดดเอง
ไม่ดัน ให้โดดเองครับให้โดดเองถ้าดันไปนานแล้วเนี่ยถ้าตกไปนานแล้วถ้าผมจะดันนะ
เออ
พร้อม
พร้อมแล้วโดด
เอ้ย
เออ
เออเอ้ย
เออ
โดด
โดดดิ
เออ
เยี่ยม